รู้ไหมอะไรอยู่ในมือหวา มันคืออะไหล่เตาแก๊สค่ะ ที่เป็นเซ็ตพ่วงทั้งหลายจะต้องใช้หนึ่งในสามตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆเป็นแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยจะรู้จักเป็นอย่างดี ตัวนี้เรียกว่าต่อตรงค่ะ ต่อตรงเขาใช้งานกันอย่างไร นี่เขาใช้งานกันแบบนี้ นี่คือเซ็ตต่อตรงนะคะ หมายความว่าสายแก๊สอ่ะที่เราซื้อมามันสั้นไปนะ หรือยาวไปเราก็สามารถตัดทอนแล้วเราก็เอาต่อตรงตัวเนี้ยมาแทนตรงนี้นะคะ มาวางตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บรัดสายนะคะสามทางคือใช้เตาแก๊สสองตัวพ่วงเข้าถังแก๊สหนึ่งใบ อันนี้เข้าเตาตัวที่หนึ่งนี่เข้าเตาตัวที่สองตัวนี้เข้าตัวที่ถังแก๊สนะคะ ก็คือหน้าตาประมาณนี้ ส่วนตัวนี้คือสี่ทางสี่ทางคืออะไรสี่ทางคือใช้เตาแก๊สสามตัวพ่วงเข้าถังแก๊สหนึ่งใบนี่ อันนี้เตาตัวที่หนึ่งนะนี่เตาตัวที่สองนี่เตาตัวที่สามอันนี้คือเข้าถังแก๊สนะคะเซตของมันเป็นหน้าตาแบบนี้เพื่อนนี่หวาประกอบให้ละประกอบให้เพื่อนๆดูเลยนี่หน้าตาประมาณนี้นะคะอะไหล่เหล่านี้มันคือเซ็ตพ่วงในการที่ใช้กระสายแก๊สแล้วต่อเข้าเตาแก๊สกับเพื่อนเลย